โอ้นี่ทาร์ตไข่เอ้ยทาร์ตลูกตาลนะครับนี่นะทาร์ตลูกตาลก็เดี๋ยวน่ากินมากเนาะอันไหนน่ากิน
ทาลูกตาล
อ๋องั้นชิมกันเชียส
เชฟ
อืม
เฮ้ยอร่อยจริง
มีลูกตาลด้วยในนี้
เอาทานลูกตาลก็ต้องมีลูกตาลสิฮะ
อร่อยจริง
อืม
ลูกตาลเยอะไหม
อร่อยจริงเยอะ
เยอะมากแล้วแบบครีมหอมมาก
เยอะแต่อร่อยจริงพี่
เฮ้ยนี่อร่อยจริง
ก็
เอาพูดพูดกับกล้องเลยครับลูก
เดี๋ยวใครสนใจนะครับอืมอร่อยมากแต่ว่าใครสนใจนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ตรงนี้นะครับ
อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริง
ครับผม ตอนนี้ก็เรามาชิมกันนะครับ เป็นทาร์ตลูกตาลครับผมพี่ปาป้าบอกว่าอร่อยมาก ผมอยากชิมมาก มาชิมกันนะครับ
สอนน้องรีวิวนะครับทุกคน
นี่เห็นไหมทุกคนลูกตาลแบบ
ลูกตาลแบบทำไมฮะ
ลูกตาลเยอะมากแล้วทาร์ตคือหอมมากครับไม่ไม่อร่อยจริง
อืม
ไม่อร่อยพี่ปาผมอยากสั่งมากินเองเลยครับ
ไม่ต้องสั่งฮะเดี๋ยวพี่ส่งให้ พี่บอกพี่ว่าจะฟรีอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยโอนตังมาทีหลังเดี๋ยวจะได้ไม่รู้
ฟรีไหมล่ะ <laughs> อันนี้ก็คือไม่ฟรีครับ
อ่าอันนี้ไม่ฟรีเหรอ
อร่อยครับทุกคน ขอกินหมดกล่องเลยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ถ้าไม่กลัวอ้วนนี่จับได้หมดทั้งกล่องเลยฮะสำหรับน้อง
ทำไมกูอ้วนเหรอ <laughs> ไม่กินแล้วนะ
เอ้ยอร่อยมันอร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ อร่อย
อ่า
เนี่ยลูกตาลแบบเยอะมากครับ
หนาของจริงน้องนิว confirm นะฮะทุกคนอย่าลืมสั่งนะเดี๋ยวผมแปะไลน์แอดไว้ให้
อร่อย
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะพี่เบม
อืม ดีนะ
อร่อยจะต้องบอกต่อ
ไม่แบบข้างในมันเป็นมะพร้าวอ่อนจริงๆอ่ะแบบหมายถึงว่า เปิดให้ดูมะพร้าวอ่อนจริงๆ รสชาติหวานกำลังดี
อืม
I love this เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยอย่ากินต่อกันเดี๋ยวเรามีให้น้องเขาอยู่แล้วไม่ต้องเลยตอนน้องตลอด
ไม่ใช่
อร่อยไหมอร่อยไหมหอมไหม
อร่อยจริงหอมจริง กูจะกินหมดชิ้นแล้วอ่ะกูไม่ต้องพูดเลย
นี่ นี่คือกิน ทีละนิดเพราะอะไรเพราะกลัวหมดเร็วใช่ไหม
ฮะ
กลัวหมดเร็วใช่ไหม
กลัววิดีโอมันสั้น
เอ้ยดีดี
จากที่บอกไปเมื่อกี้ว่าจะอร่อยไหมครับผมกินไปคำแรกได้อยู่นะอร่อยอยู่ครับ
อันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรนะอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
นี่ไอ้ไม่อร่อยอยู่อร่อยเลยเรียกว่าทานมะพร้าวอ่อนใช่ไหมครับ
อ่า
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่แบบว่าได้ อร่อยครับผมก็ใครที่อยากสั่งซื้อสามารถไปสั่งได้เลยที่ไลน์แอดอะไรนะครับพี่ปาร์ค
เดี๋ยวอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไว้ให้
ได้เดี๋ยวใส่ไว้ให้นะครับผมหรือไม่ก็ติดต่อ
โอ้โหน้อง
inbox พี่ปาร์คได้ได้เลยนะครับ
จริง
อร่อยปะ
แป้งบาง
อ่ะฮะ
มะพร้าวแน่น
อืม
หวานหวานกำลังดีไม่หวานเกินไปหวานคำหนึ่ง
อืม หอมหอมอะไรหอมหอมอะไร
หอม หอมดอกกระถิน
อ่าหอมหัวใหญ่ หอมมะพร้าว
อร่อยอร่อยอร่อย
ทุกคนวันนี้นะคะพี่ปักเอาทาร์ตมะพร้าวอ่อนมาให้ชิมนะคะนี่เดี๋ยวจะลองชิมดูนะ
นี่จากตากล้องเป็นมือใหม่หัดรีวิวนะฮะ
ต้นน้ำแสดงดีเหมือนอย่าโดนบังคับดีนะเหมือนโดนบังคับ
หน้าหนูต้องดูเหมือนว่าอร่อยจริงๆนะอ่าโอเค
อ๋อ
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
จะมีคนสั่งไหมเนี่ย เอออร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยเลย
ชอบมันนุ่ม